รู้รักภาษาไทย
ตอนควาญช้าง-ควานหา
ใจดีมาดูทีวีรายการนี้สิ เขาเอาช้างมาแสดง
ช้างน้อยนั่นน่ารักจังนะกำลังเอาพู่กันระบายเป็นรูปต้นไม้ด้วย
ช้างเหล่านี้เขาเอามาฝึกจนรู้เรื่องทำตามที่ควาญช้างบอกให้ทำทุกอย่าง
แล้วควาญช้างเป็นใครล่ะคะ
ควาญช้างเป็นคนที่เลี้ยงช้างและฝึกช้างให้ทำอะไรต่างๆจ้ะ
อ๋อ ควาญช้างเขาไปควานหาช้างในป่ามาหรือครับ ถึงเรียกว่าควาญช้าง
ไม่ใช่จ้ะคำว่าควานในควาญช้างเขียนคอควายวอแหวนสระอายอหญิงสะกดจ้ะไม่ใช่ควานที่แปลว่าค้นหา
แล้วถ้าควานหาของใช้นอหนูสะกดใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้ะควานหาใช้นอหนูสะกด
แหม ถ้าพี่พศไม่บอกดีใจคงเข้าใจผิดไปอีกนานเลยครับ
อย่าลืมนะครับเราคนไทยต้องใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะครับ